ข้อ4ครับ เลขจำนวนที่ เลข2จำนวนนะครับซึ่งผลบวกของ2เท่าของจำนวนน้อยกับ3เท่าของจำนวนมากบวกกันแล้วได้42และ3เท่าของจำนวนน้อยมากกว่าจำนวนมากอยู่8นะครับจงหาเลข2จำนวนนั้น จงหาเลข2จำนวนนั้น น้องๆครับ สมมุติให้เลขจำนวนมากคือ x จำนวนน้อยคือ y หรือจำนวน มากคือ y จำนวนน้อยคือ x ก็แล้วแต่น้องนะครับพร้อมนะ ให้เลขจำนวนน้อยคือ x ด้วยกันนะ ให้จำนวนน้อยคือ x ให้จำนวนน้อยคือ x ให้จำนวนน้อยคือ x จำนวนมากคือ y จำนวนมากคือ y จำนวนมากคือ y โอเคนะ น้องๆครับผลบวกของ2เท่าของจำนวนน้อยกับ3เท่าของจำนวนมากเท่ากับ42นะครับ2เท่าของจำนวนน้อยจำนวนน้อยคือ x นะครับ2เท่าของจำนวนน้อยก็คือ2เท่าของ x นะครับบวกกับอะไร3เท่าของจำนวนมากคือ3เท่าของ y เท่ากับ42สมการที่1นะครับ น้องๆครับและ3เท่าของจำนวนน้อยมากกว่าจำนวนมากอยู่8นะครับ3เท่าของจำนวนน้อย น้องๆครับ3เท่าของจำนวนน้อยนะครับ มากกว่าจำนวนมากอยู่8ก็จะกลายเป็น 3x นะครับ มากกว่าจำนวนน้อยก็คือจำนวนมากนะครับโทษที3เท่าจำนวนน้อยมากกว่าจำนวนมากก็คือ y นะครับอยู่8เรียกว่าสั่งที่2นะครับ แล้วก็ครับข้อนี้ วิธีไหนดี เอาวิธีไหนดีครับ เอาวิธีการจัดตัวแปรไหมวิธีการจัดตัวแปรดีกัน น้อง จริงๆข้อนี้ถ้าจะทำให้ง่ายใช้วิธีการแทนค่าได้ง่ายที่สุดใช้การแทนค่าดีกว่าเดี๋ยวย้ายลบ y ไปด้านขวานะให้ y อยู่โดดเดี่ยวผู้เดียวได้แล้วแทนลงไปในสารที่หนึ่งมันจะง่ายเตรียมตัวนะ น้องครับจากสารที่2ครับ ดูนะ สติสติสติมาปัญญาเกิด ลบ y ย้ายไปด้านขวาครับ 3x เลข8ย้ายไปด้านซ้ายครับลบ8ย้าย y ไปด้านขวาเป็น y 3x ลบ8เท่า y y เท่ากับ 3x ลบ8 นะ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน สำนวนนี้เนี่ยบางคนก็บอกว่า สอนให้คนเห็นแก่ตัวไม่ใช่นะครับคำว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยเขาต้องการสื่อว่าการฝึกสมาธิหรือการฝึกเรื่องสติเนี่ย ความรู้สึกถึงทั่วพร้อมเนี่ยนะครับใครฝึกคนนั้นได้ มันเป็นเพียงสิ่งเดียวนะครับที่คุณพ่อพี่ไม่สามารถช่วยพี่ได้คุณแม่พี่ไม่สามารถช่วยพี่ได้ พี่จะต้องฝึกด้วยตัวเอง คุณพ่อคุณแม่น้องก็เหมือนกันต่อให้ท่านนะครับสติหรือสมาธิดีขนาดไหน ไม่มีครับน้อง เดี๋ยวแม่จะฝึกสติเยอะๆนะแล้วเดี๋ยวแม่จะโอนสตินี้ให้เธอ มันเป็นสิ่งเดียวกันสิ่งเดียวเท่านั้นครับที่ไม่สามารถโอนได้ พ่อแม่รวยพ่อแม่สร้างบ้านพ่อแม่ให้มรดกลูกแต่เมื่อไหร่เนี่ยถ้าลูกใช้มรดกหรือทรัพย์สินนั้นอย่างไม่มีสติ มันก็จะทำ ไปในทางที่เสื่อมมันอาจจะไม่หมดนะครับถ้าลูกเนี่ยนะครับ รู้จักมีสติแล้วก็เอาไปใช้ในทางที่ถูกแต่ถ้าลูกขาดสตินะครับก็อาจจะใช้ในทางที่ผิดหรือใช้อย่างไม่มีสติก็จะหมดภายในพริบตาก็เป็นไปได้เห็นไหมครับน้อง เขาอยากให้เข้าใจสำนวนตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนให้ถูกนะครับ ตอนแรกพี่ก็บอกว่าเฮ้ยตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยคือสั่งให้คนเนี่ยทำไมเห็นแก่ตัวครับไม่มีใครช่วยเราได้ นะเพราะฉะนั้นฉันเห็นแก่ตัวให้สุดยอดเลยจริงๆไม่ใช่ครับ สำนวนโบราณนี้สอนให้คนเราเนี่ยรู้จักมีสติในตัวเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้ด้วยนะสำหรับสำนวนนี้จริงๆมีหลายเรื่องจะสอนกัน เรามีเวลาแค่19วันจริงๆเนี่ยมีอะไรจะสอนกันอีกเยอะมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องค่อยๆคุยกันทำความรู้จักกันนะ แล้วพี่คิดว่าพี่มีอะไรจะแบ่งปันให้น้องเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ นี่เล่าให้ฟังหนึ่งอย่างทีนี้นะครับแทนลงไปในสมการที่1นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราได้ยิน แต่เราไม่รู้ความหมายที่แท้จริง มันก็เปล่าประโยชน์ นะครับ แทน y เท่ากับ 3x ลบ8นะครับลงในสมการที่1เต็มตัวนะครับ ก็จะกลายเป็น 2x บวก 3y นะครับ y ก็คือ 3x ลบ8เท่ากับ42นะครับ ทำความเข้าใจแจกแจงครับน้องครับ กลายเป็น 2x บวก 9x แล้วก็ลบ24มีค่าเท่ากับ42ครับ พี่ย้ายลบ24ไปด้านขวานะครับ 2x บวก 9x กลายเป็น 11x เท่ากับ42บวก24บวกกันแล้วได้66 x เท่ากับ66หารด้วย11 x เท่ากับ6ครับ น้องครับพอได้ x เป็น6แล้วนะครับให้น้องแทนลงไปในซานที่1 2หรือ3ก็ได้นะครับ เมื่อแทนแล้วนะครับ ทำให้ นะตรงนี้เราสามารถหาค่า y ได้อ่ะพี่ขอแทนลงไปซานที่3นะครับจะง่ายที่สุด แทน x เท่ากับ6ลงในสมการที่3กลายเป็น y เท่ากับ3คูณ x ก็คือ3คูณ6ลบ8 3 6 18 18ลบ8ได้10ครับน้องครับ โจทย์ข้อนี้ถามว่า จงหาเลข2จำนวนนั้นใช่ไหมครับคำตอบข้อนี้ตอบ อะไรครับ6และอะไรครับ6และ10เก่งมากครับ6และ10โอเค ต่อไปนะครับ